วิธีการ bind receive นะครับ ไปที่ อาร์ เอ็กซ์ System แล้วก็เข้าไปที่ Internal Module On ตัวนี้ครับ แล้วก็ดู Receive ว่ามันเป็นคลื่นอะไร มันเป็นสัญญาณอะไร เนี่ย อันนี้ต้องสัญญาณเหมือนกับ เหมือนกับตัวนี้ ต้องเหมือนกันกับ Receive ครับ Bind ก็ถ้าเป็น สองจุดสี่ ก็ ติ๊ก สองจุดสี่ on เก้าร้อย เก้าร้อย ไม่ on เก้าร้อย off ไปครับ ที่การ bind ก็กด Register
Register. Register.
แล้วก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ครับ แล้วเสียบแบต
Register.
นะครับ ขึ้นมาแล้ว อาร์ สิบ เห็นไหมครับ
Register.
หมุนไปที่ อาร์ สิบ เฮ้ย ไม่ใช่ กดมาที่ Register เนี่ย มันขึ้น Register โอเค ปุ๊บ เราไปมาที่ Bind ต่อ แล้วก็ชักอันนี้ออก ชัก Receive ออก แล้วก็เสียบ อ๋อ ยังไม่ได้กด Bind กด Bind
Bind.
เนี่ยครับ ขึ้น อาร์ สิบ
อืมสเกลเลย
เนี่ย โอเค ปึ๊บ โอเคแล้ว ติดแล้วครับ ไฟเขียวค้าง อันนี้ก็จะขึ้นว่า อาร์ สิบ